สวัสดีครับ ผม เจอรี่ครับ ก็ ผมไม่ได้ดื่มเบียร์ ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ใดๆเลยมา 7 ปีนะครับ ก็วันนี้ก็จะ มาพรีวิวเบียร์กันดูนิดนึงนะครับ ก็ไปทดลองซื้อเบียร์ไฮเนเก้น 0.0 มานะครับ ก็ปรากฏว่า ทดลองดื่มดูก็รสชาติ เหมือนที่ผมเคยดื่มเมื่อ 7 ปีที่แล้วนะครับ ความซ่าความหอม อย่าง คือความรู้สึกมันกลับมาเลยนะครับเพียงแต่มันไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ แล้วหลังจากที่ผมทดลองดื่มไปแล้วเนี่ย ก็รู้สึกง่วงๆนะครับ ดื่มไปได้ประมาณ 20 นาทีแล้วรู้สึกง่วงๆนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ลองดื่มดูนะครับ แต่อย่าไปดื่มแบบที่มันมีแอลกอฮอล์นะฮะ ผิดศีลด้วย ไม่ดีด้วยครับ